ดีโดดีโด เบ็ดออกแล้วบ่ป้าลุงถาม เบ็ดออกแล้ว ออกแล้วเฮาบ่เห็นจักมันอยู่ในบอนใดสงสัยมันออกแล้ว หาเบิ่งมื้อน่ะก็บ่เห็น ที่เบ็ดคาปากเพิ่นน่ะนะมี เอฟ ซี ถาม สบายดีเด้อพี่น้องทักทายสบายดีสบายดีป้าลุงดูสบายดี สบายดียกยกตีนขึ้น ยกมือขึ้น มาเก็บเอาผักกาดมื้อนี้สิเฮ็ดอัน ซื้อเขาเจ้ากินแหล้วพอดีเจ็บท้องนะก็เลยว่าสิมาคั้นส้มผักเอง ได้กะหล่ำซื้อนำตลาดพุ่มพวงอะไรแต่ว่าบ่ได้ถ่ายเบิ่งซ้ำคำให้ นี่ ซื้อผักกาดผักกะหล่ำ ผักกาดก็เอาของเฮาอะไรจ้ะ เอาไปผสมที่จริงเฮาบ่บ่ค่อยมักกินดอกผักอันนี้มันเหยียด แต่ว่าเก็บไปอั่นผสมใส่กันกับอัน ผัก กะหล่ำ แกก็เอาไปโลด เห็นดอกหญ้าบักห้ามนอนแต่ว่ามาเลาะเบิ่งเก็บบักบวบเลย ดอกหญ้า มาเลาะเก็บบักบวบแม่ย่าว่าสิไว้ แกงใส่ปลาตอนเที่ยง ก็เลยมาเก็บให้แล้ว อืมหมดแดงไผ่นะ บวบหน่อย อืมหมักบวบไปทางไหน ต่อยตกลงมาแล้ว กำลังพอดี บ่แก่บ่อ่อน พอดีกินสันนี่ อ่อนไรเฮาบ่ค่อยมักเวลาไปแกงใส่ปูใส่ปลาแล้วเปื่อยเบิด กล้วยกำลังออกหมาก หลายเครืออยู่ได้แต่ว่ามันบ่ทันได้สุก ทางในก็สองทางนอกก็สามบ่ทางนอกข้าง ทางขอกเป็ด มีอยู่หาเครือ ท่านบ่หน่อยนอน ข้าวไก่มื้อนี้บ่แดดมื้อนี้ น้องมาเบิ่งทางนี้ก่อน โอ้กบโดดน้ำตุ้มว่ะ ตุ้มเด้อ น้องเฮาก็มีกบอยู่ บางเทื่อเครือบวบมาสิ มักปุ่มได้ทางนี้ ทางขอกไก่ นี่นี่ อ่อนๆหน่วยน่ะแก่ซ้ำ หน่วยแก่ก็หลาย ไก่เฮาหลายอยู่ได้ แต่ว่าขังมันไว้ ก็จอยนะ มันสิบ่มันดอกคันขัง และแล้วเขา ปล่อยออกบัดนี้ อืมหมามันแก่นะ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ มันแก่ สไลด์ผู้เจ้าก็บ่ได้มาเลาะทางนี้ ได้วันเกี่ยวข้าวแล้วพี่น้องเกี่ยววันอาทิตย์ ที่จะหอดนี่ มาเบิ่งทางนี้ เนี่ยสิเกี่ยวทางนี้ละไป ได้เกี่ยวแล้วก็สิได้เกี่ยวไปเรื่อยๆแหละเขากัน หมากบัวทางนี้หมากบัวปุ่มได้ หน่วยปุ่มๆหอม นี่ พอดีนี่ทำให้เนาะ ซ้อนตัวมันแก่นะ นี่เป็นหน่วยใหญ่ๆ นี่ซอกสามมือนี่พอเก็บนี่มันยังมันยังน้อยอยู่ นี่นะมาดูเอาไว้เห็ดสายพันธุ์มัน ไว้เห็ดพันธุ์มัน บวบ ทำนี่พอดีเก็บนี่ทำไม มันปุ่มๆนี่หอมได้ แซ่บ หน่วยนี้ได้สะ แก่ไว้แล้วเอาไว้เห็ดสายพันธุ์มันซะ นี่ที่เห็นอยู่นี่ข้าวเจ้าเด้อ คนน้องสะป้าหมากโพ อุ้ยมีหนหางนกเดี๋ยวสิซูมให้ปลาลุงเบิ่งก่อน เห็นว่าหางนก นี่นี่หางนก เป็นหมากโพนี่ หางนก ลอยน้ำปลาแดกเด้จักมือก่อน ส่วนบ่ดาวเห็ดกิน ป้าทางหน้าสองสามหมากู อืม ทำไมสำนึกกับบ่เห็นมันอีกได้ หน่อยปุ่มๆหน่อยหน่อย เกิดเองมันนี่เอาไปปลูกนะบ่มี ตัวงาม เออ บวบมันดูแลง่ายเลยมันเกิดเองมันก็ไป บ่ต้องดูแลอิหยังมัน พอดีเก็บเลยสำ สิลามไปหอดเขาพุที่นี่ผู้ จนหอดเขาเจ้า ตัวนี้มันแก่นะ ดู งามเลยแต่ พอดีพอดีเลย ยังน้อยอยู่จื้อซอยกันได้เด้อ <laughs> เพื่อเราก็ลืมอ๋อตั้งหลายเลยเลย อ๋อโดยย่างอยู่ มันสิแก่บ่แล้วก็มี อึ๊บ มีแต่พอหนึ่ง อึ๊บ ทางนี้ก็สองสามหมาก พอดีมาทำ อู่เพิ่นติงก็เลยขึ้นมาก่อนเก็บไว้ทันเบิด มาแลงมาเก็บใหม่อีก หนึ่งกินกับแจ่ว ดูหกบวบ เก็บบ่ได้หลายได้นี่ แต่ว่าเห็นน่ะยังหลายอยู่แต่ว่ามันอยู่สูง พอดีย้านบักหำตกอู่แน่เถื่อเพิ่นตื่นมาบ่เห็นไผย้านตกอู่คือว่าแหละ สีดาสีดาบ้านเฮา เราก็เตรียมสิปั่นข้าวอะไรทางนั้น รอรถปั่นข้าว ยังเต็มต้นมักสีดาอยู่บักบวบนะ ขึ้นบ่ไหวหมดแดงหลาย สิมาคั่นส้มผักบัดนี้ เฮ็ดกินลองเบิ่ง คั่นเองลองเบิ่ง สบายดีอีกรอบนึงเด้อป้าลุง กินบักซีดาก่อนดอก มาห้ามแต่ก็กินอยู่ได้ ให้เพิ่นแต่ว่าเพิ่นก็กัดเทื่อละหน่อยหั่นแหละ อืม หวาน หวานหอม อืม แต่ว่าเป็นใจขาว หวานหวาน ไงไงกินหมากเดียวก็อิ่ม อืม สำนี้พอดีเหิม บ่ได้เก็บให้ยาเทนอีก ชุดก่อนชุดที่เพิ่นมาน่ะเก็บให้แล้ว สิเก็บให้อีกอยู่ อืม ครับ เอาบวบกับพอดีหนึ่ง แต่เวลามันสุกมันสุก สุกพร้อมกันนะกินน้ำกับบัวไว้สิดากันเลยล่นน้ำก็มี ถ้าเราเก็บมาใส่ตู้เย็นไว้ แบบบ่แซ่บมันคือเราเก็บมาสดๆแล้วกินหนูนะ แซ่บ แต่ว่าในมันเราบ่กิน หวานหวาน เปรี้ยวอยู่น้อยหนึ่งแต่ว่าทำทำนี่นะ พอได้กินแบบกับแจ่ว กรอบๆมันนะ อืม อืม ในมันถิ่มลงหาไก่ไก่ก็มากินมากิน กู้ อืมกินอัน กินที่ได้ หมากเดียวก็อิ่มเลย หน่วยใหญ่ ตอนสมพักนี่เฮ็ด ตอนสำไรวะ สำนี่แหล้วเนาะพี่น้อง ทางเห็ดสมพัก ไปคั่น มันก็สิใหญ่ไป สำนี่แหล้วเนาะ พอดีคั่นใช่ไหม แช่น้ำเกลือไว้ก่อน นี่ว่าเขาต้องเอาเส้นแลบกว่านี้ป่ะเอาก็ลืมเลยบ่ได้เฮ็ดแต่หึงๆเลย อันนี้มันแข็งๆ เคยหั่นแต่กินกับข้าวปุ้น สำนี้แหละเนาะพอดีคั่นนะ คั่นไปมันก็โยกลง เฮ็ดหัวหนึ่งไว้กินกับป่น กบป่นปลา สมผัก อีกอย่างหนึ่งก็มากินแน่นะ ก็บักลาย คันมีอัน เอ็นอ่อนใส่เอ็นอ่อน นัวแซ่บ นี่ขันชุบผักฟ้าตอนชุบผักคือมันใหญ่เนาะ นี่แหละเผื่อมันโยกเวลาเขาขันมันก็โยก เอาให้เบิดเลย บ่ให้ยั่งเลยอันนี้ก็เอากินได้คือกัน บัวละสิบพันพี่น้องกับซื้อเขาถุงละสิบพันได้น้อยเดียว มาลองมาเฮ็ดเองเบิ่งดูบัดนี้ พร้อมคั้นแล้ว ล้างหลายๆน้ำเอามันจัง เวลากินจะบ่เจ็บท้อง แต่ ผักหอมบัวนำผัก กาดนำบ่หลาย เราสิมาคั้นก่อนลูกเราสิตื่น ใส่เกลือก่อนแป้งนัวใส่น้ำลัง มือก็ล้างสะอาดแล้วเด้อมือก็ได้ พอเจ้าเป็นตะขันข่อยก็เลยอยากขันเจ้าบ่ หมายถึงสมพัก ปกติต้องแช่น้ำไว้ก่อนบ่พี่น้องเฮาลืมเลย นี่ได้มาขันไว้เลยก็ ขันเลยก็ได้ที่บ่ต้องแช่ก็ได้พี่น้อง เอาเลยตอนแรกว่าหั่นตอนใหญ่อยู่พอมาคั่นมันก็มุนเลยเด้ ใส่เกลืออีกก่อน เหี่ยเบิดแล้วปลาลุงเลย เดี๋ยวมันก็เหี่ยก่อน นุ่มไปก่อน แม่ยังบ่ทันได้ใส่กระปุกเลย คั้นแล้วก็เอาเลยได้นี่พี่น้องเอ้ย ใส่ผงนัวลงไปจักหน่อย อ่ะพอแล้ว ใส่ข้าวเหนียวลงไปอีกจักหน่อย ใส่สำนีพอ เออเออเดี๋ยวแม่แล้วแล้วลูกแม่แล้วแล้วแม่แล้วแล้ว นี่ลูกมาเบิ่งดูแม่เฮ็ดหยังนี่แม่เฮ็ดหยังนี่ โอ้โอ้โอ้เปล่าแล้วบ่ทันแล้ว มีแต่เอาไปใส่กระปุกรอกินเลยบัด โดยลูกหลานโดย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  แม่ก็อยู่นี่แล้วแม่ก็อยู่นี่แล้ว เออเออเออได้แม่เฮ็ดให้ ตื่นมาก็บ่เอาเพิ่นก็ล้างแล้วบัดนี้ <laughs> อ่ะเดี๋ยวแม่เบิ่งลูกแม่เบิ่ง แม่ซิมเบิ่งก่อนแม่ซิมเบิ่งก่อนมันเป็นอะไร